สวัสดีจ้าทุกคนเมนูวันนี้ง่ายๆเนาะก็จะเป็นอกไก่ผัดพริกแล้วก็เพิ่มน้ำพริกเผาไปด้วยนะคะอร่อยแน่นอนปะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้าเดี๋ยวจะผัดไก่ก่อนนะจ๊ะทุกคนนี่จะเป็นอกไก่นะคะหั่นก็ชิ้นยาวๆประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบเนาะอ่ะเดี๋ยวรอไก่สุกสักนิดนึงนะคะอ่ะไก่สุกแล้วนะคะก็จะใส่กระเทียมจ้ะที่ใส่ไปตอนหลังเนี่ยเพราะว่าเอ่อยังอยากให้กลิ่นกระเทียมมันหอมอยู่นะคะทุกคนมันจะไม่เหมือนกระเทียมไทยเนาะถ้าเป็นกระเทียมไทยอ่ะก็คือใส่ไปตอนแรกเลยได้เลยนะคะใส่หอมใหญ่จ้าแล้วก็นี่ค่ะนี่น้ำพริกเผาของอินโดนีเซียค่ะเป็นอะไรไม่รู้นะคะกินแล้วติดใจมากทุกคนมันอร่อยดีค่ะใส่ไปสักหน่อยนึงน้ำมันหอยนะคะอิ๊วขาวจ้าน้ำตาลหน่อยหนึ่งจ้ะน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะใส่พริกลงไปเลยค่ะอันนี้มันจะเป็นแบบพริกหวานนะคะมันจะไม่ค่อยเผ็ดเนาะก็เลยเพิ่มรสชาติพริกเผาแล้วก็พริกเอ่อชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ค่ะมันก็จะมีความเผ็ดหน่อยๆค่ะสีสันสวยด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะผัดให้พริกมันมีความสลดนิดนึง คิดว่าโอเคแล้วทุกคน แต่ว่าอย่าลืมชิมนะคะ ขอชิมรสชาติหน่อย อ่ะ โอเค อร่อย เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ง่ายไหม อกไก่ผัดพริกนะคะ เพิ่มน้ำพริกเผาไปหน่อยนึง อร่อยลงตัวทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ